โอเคโอเคไปครับ โอ้โห เครื่องแบบเจอตัวเลยอะโอ้โหโอ้โหเป็นไรอะ ฟิโก้คาเมโลในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับตัวนี้ครับ นี่เจ้าปลาหมึกครับ Ancient Octopus นะครับ ใครมาทิ้งกล้องอะไรอยู่ตรงนี้อะ
ใครมันทิ้งของหน้าบ้าน
เออเฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
บ้าเปล่า
มันกล่องเปล่า มีอะไรที่ไหนเล่า
เฮ้ยมันเป็นอิตาเลียนเบลลอด
เอ้ยจริงป่ะเนี่ย
อย่าบอกเพื่อนๆนะโอเค
มันเป็น Italian brainrot เหรอ
หนูไม่บอกเพื่อนว่าเขาทิ้งไว้
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันมีตุงตุงบูบูเบอรี่ทาราเลทาราชิมแปนซีโอ้โหดูด้านหลัง
หุยเยอะเลยอะ
เออเออทำไมในภาพนี้มันไม่เหมือนกับในภาพนี้เลยอะ
<laughs> มันเป็นเลโก้ดินี่นี่อ๋อมันเป็นแบบนี้
อ๋อฟิโกคาเมโลเออ
เฮ้ย เรามีแปดตัวเลยเหรอ
ฟิโกคาเมโล
แต่ว่าเปาเรามีแต่กล่องเปล่า เฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะมีของจริงอยู่นะ แสดงว่าเราต้องไปค้นหาแล้วใช่ไหม
เครื่องเครื่องตรวจจับ
เออเครื่องตรวจจับทำงานตืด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 ครับตอนนี้เครื่องตรวจจับได้นำเรามาสู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวดูว่าเครื่องตรวจจับจะพาเราไปถูกทางหรือเปล่า ตูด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 เฮ้ย เจออันแรกแล้วเพื่อนๆ เป็นไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยอันนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย
ตีปาตาปาตาลาลาเออไม่ใช่ตีไป
ติปโตตอปตีเหรอ โอเคโอเคใส่ไว้ก่อน เฮ้ย แสดงว่า มันต้องมีทั้งหมดแปดกล่องเลยเหรอ เฮ้ย แล้วจะหาเจอไหมเนี่ย โอเคโอเคเครื่องตรวจจับทำงานต่อไหม เฮ้ยตาเจอเจออีกแล้วเพื่อนๆ ไปไรไปไรเดี๋ยวขอเพื่อนๆดูดิดิ ตัวที่สองก็คือ ตัวอะไรอะ
โอกาเลโอกาเล
โอกาเลโอลาเหรอตอนนี้เราเดินสำรวจนะเครื่องตรวจจับทำงานเฮ้ย มันจะเจออีกกล่องหนึ่งครับเพื่อนๆไหนตัวนั้นตัวอะไรอะ ตัวอะไรตัวอะไร
ตุ้มตุ้มนี่เออไม่ใช่
ไม่ใช่ บอมบาดิโดคอคอดิโด
โอ้โห ในรูปโคตรสวยแต่ในหน้า
<laughs> ตัวจริงใช่ไหมโอเคโอเคไป สำรวจกันต่อครับเราได้มาสามกล่องนะ
เครื่องตัวจับ
ไปกับเครื่องตรวจจับเจ้าเปาครับตืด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 เฮ้ยเครื่องตรวจจับนำไปเครื่องตรวจจับนำไป เฮ้ยเอ้ย เจอเหรอ ตัวอะไรอะ
ชี้
เฮ้ย ชิมเป็นซีบานานีนี เฮ้ยโอเคโอเคโอเคใส่กล่องไปก่อน
อ้าเราดูในรูปนี้ได้
โอ้
เราได้ชิมแฮม
เราได้อะไรไปไปแล้ว
อันนี้แล้วก็เอ้ยอันนี้
แล้วก็
อันนี้อันนี้อันนี้ ยังไม่อยากได้ตุ่มๆอ่ะ
โอเค ได้สี่เหรอโอเคโอเคไป
เดี๋ยวเรา
ไปดูตามเครื่องตรวจจับเจ้าเปาไปครับตืดตืดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนำไปเหมือนจะขึ้นไปบนบ้าน มันเหมือนจะขึ้นไปบนบ้านกันเพื่อน
มันนำไปทางนี้ไม่ได้นำไปทาง
เอาล่ะ ว่าเนี่ยเห็นไหมมันชี้ขึ้นไปบนบ้านอะ
น่าเจอแล้ว
เอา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 แล้วเข้าไม่ได้ด้วย เศร้าเลย นี่อ๋อเจอเจอเจออีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ ตัวอะไรอะ
ทาราเล่ทาราล่าในรูปโคตรสวยแต่ในภาพจริง
อ๋อ โอเคทาราเล่ทาราล่า
ดูในรูปโคตรสวยแต่ดูของจริง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องลงไปต่อกันนะเพื่อนๆ
อยากได้ตุมตุมอ่ะ
ทาราเล่ทาราล่าโอเคตอนนี้เจ้าเปาบอกว่าจะไปหาตุมตุมครับ ยังไง
Okay.
ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยทางนู้น ตรงต้นมะยมหรือเปล่าหรือว่าตรงต้นไม้
เจอตุมตุมแล้ว
เอ้า เจอตุมตุมตุมเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหน อ๋ออันนี้เป็นทุมทุมทุมนะหมายเลขแปด
ดูในรูปดิ แต่เขาดูรูปโอ้
โอเคโอเค โอเคครับตอนนี้เราเจอมาทั้งหมดหกตัวแล้วนะ
มันชี้ไปทางนี้
ชี้ไปทางนู้นต่อไปไปไปตามเจ้าเปาไปนะครับ ดูว่าเราจะเจอครบทั้งหมดแปดตัวไหมเอ้ยชี้ไปเจอเลยเหรอ ตัวอะไรอะ เฮ้ยปลาหมึก
บลูบลูเบอรี่นี่ก็คือ
โอเคครับตอนนี้
หมดยัง
เรายังไม่ได้ตัวไหนอะ
อืมฟิโก้คาเมโลอะ
เออฟิโกคาเมโล เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้มันเหมือนชี้มาทางนู้นอะ ทางต้นมะยมหรือเปล่า อุ้ยเข้าบ้านชี้เข้าบ้านอันนี้เจอแล้วไงตรงเนี้ยที่มันอยู่ตรงนี้ไงเราเจอแล้วไง อะไรก็เจอแล้วที่อยู่ที่กระถางต้นไม้
Yes.
โอเคโอเคไปครับ โอ้โหเครื่องแบบเจอตัวเลยอะโอ้โหโอ้โหเป็นไรอะ ฟิโก้คาเมโลโอเคไปครับตอนนี้
ตุ้มๆนี่ได้สุดละ
เราเจอทั้งหมดแปดกล่องนะครับ โอ้ย <laughs> เครื่องตรวจจับอันนี้ก็มั่วเหมือนกัน โอเคครับตอนนี้เรา
แต่เราต้องมีสองภาคกัน
ได้มาใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวน่าจะต้องหลายคลิปครับตอนนี้เราได้มาทั้งหมดแปดตัวนะเดี๋ยวจะเรียงให้เพื่อนๆดูว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ
Okay.
เออ อ่าเดี๋ยวเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ตัวนะครับโบเลก้าหนึ่งตัวนะครับชิมแปนซีนะครับทุงทุงทุงนะครับ ทิปิโต้นะครับแล้วก็ฟิโก้คาเมโลนะครับตัวนี้ชื่ออะไรนะ อันนี้ไม่เขียนว่า Asian octopus
กัตโตเอ้ยไม่ใช่ไม่
บอมบาดิโดคอคอดิโดครับทาราเล่แล้วก็ทาราล่า โอเคครับมา
โล บลูบลูเบอรี่
เริ่มด้วยอะไร เอ่อบลูเบอร์รี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เจ้าเปาอยากจะต่อก็คือ
ทุ่มทุ่ม
ทุมทุมทุมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวอันอื่นเราเก็บเข้าไปก่อนนะครับ อันแรกก็ต้องใช้อันสีดำหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ต่อกัน ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับตัวนี้ครับ นี่เจ้าปลาหมึกครับ Ancient Octopus นะครับอ่านี่เฮ้ยเท่เหมือนกันนะน่ารักอ่ะเพราะว่ามันน่ารักดีอ่ะไหนไหนไหนให้เพื่อนๆดูครับ นี่เออมันน่ารักดีนะเพื่อนๆนี่ตัวแรกครับเราเสร็จแล้วครับ
เราขอต่อทาราเล่ทาราล่า
อ่ะโอเคครับนี่เดี๋ยวเราจะต่อทุงทุงทุงเป็นตัวถัดไปครับโอเคครับแกะกันเลยครับโอเค
เดี๋ยวเอา อือหือดูดิ
ได้อยู่ ครับตอนนี้เราก็ต่อทุงทุงทุงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ตัวที่สองมาเรียบร้อยครับ ก็คือ ทุงทุงทุงซาฮู นี่อันนี้ก็คือสองตัวที่เราได้มาวันนี้นะครับ เฮ้ยเปาดู มันทำเป็นดอกไม้บานแบบนี้ได้ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาสองตัวนะครับ เป็น ปลาหมึกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นทุงทุงทุงอีกหนึ่งตัวนะครับอยากให้ดูให้เพื่อนๆดูทุงทุงทุงอ่ะ ปึ๊บอ่าอันนี้ก็คือทุงทุงทุงนะครับอีกหนึ่งตัว โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะต้องพอเท่านี้ก่อนเนาะ
บูบูเบะ
เดี๋ยวเราคลิปหน้าแน่นอนครับ เราจะต้องมาต่อที่เหลือทั้งหมดกันครับอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะแต่ว่ายังมีอีกคลิปหนึ่งนะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะไปแล้วไป